เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดยานนาวา เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากร ประจำปี 2564 ผ่านระบบ ZOOM กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสถาบันส่งเสริมและเผยแพร่การพระศาสนาแห่งประเทศไทยวัดยานนาวา และสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV จัดพิธีเปิดโครงการพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากรเผยแผ่พระพุทธศาสนา ประจำปี 2564 ผ่านระบบ ZOOM โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดยานนาวา ในฐานะผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมและเผยแพร่การพระศาสนาแห่งประเทศไทย เป็นประธานเปิดการอบรม พร้อมกล่าวสัมโมทนียกถาในโครงการพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากร ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ภายใต้กองทุนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โดยมีนายสำรวยนักการเรียน รองอธิบดีกรมการศาสนาถวายการต้อนรับและกล่าวถวายรายงาน จัดขึ้นณสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV วัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ตลอดทั้งวันจัดให้มีการบรรยายพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒิอาทินายเกรียงศักดิ์บุญยประสิทธิ์ อธิบดีกรมการศาสนา นายสำรวยนักการเรียน รองอธิบดีกรมการศาสนา นอกจากนี้ ดร.ธนากรศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดีร่วมบรรยายด้วย โดยเน้นพัฒนาสมรรถนะการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแก่พระภิกษุสงฆ์ให้เป็นพระธรรมวิทยากรมีศักยภาพในการพัฒนาเทคนิคเผยแผ่พระพุทธศาสนา นำองค์ความรู้ประสบการณ์ขยายผลทุกกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ต่างๆ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่เด็กเยาวชนและประชาชน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 มิถุนายน 2564 เวลา 8:30 น. ถึง 17:30 น.ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ของเพจกรมการศาสนาและเพจ WBTV สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติออนไลน์